มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนก้าวไกลมติเอกฉันท์ขับสสปูอัดพ้นพรรค พรรคก้าวไกลมีมติเอกฉันท์128 เสียง ขับปูอัดไชยามพวาน ออกจากสมาชิกพรรคตั้งแต่วันนี้ หลังแถลงไม่รับผิดชอบ ขอโทษอย่างจริงใจ และสร้างความเสียหายซ้ำ มอบณัฐชาและรัชนกดูแลพื้นที่จอมทองแทน วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นายชัยธวัฒน์ ตุลาธน สสแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลง หลังจากประชุมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและสสพรรคก้าวไกล หลังจากแถลงข่าวนายไชยามพวานไม่เป็นไปตามมติของคณะกรรมการบริหารพรรคแต่อย่างใด แม้จะมีการกล่าวว่าหากการกระทำของตนเป็นการคุกคามจริงก็ยอมรับ แต่มีการนำเนื้อหาบางส่วนมาสื่อสารว่า ตนมีความสัมพันธ์อันดีกับผู้เสียหายทำให้ครอบครัวท่านทราบว่าบุตรของตนเป็นผู้เสียหายหลายครั้ง ครอบครัวเองรู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คณะกรรมการบริหารพรรคเห็นว่าการแถลงไม่เป็นไปตามมติ ในที่ประชุมวันนี้ที่จังหวัดระยองมีองค์ประชุม 128 คน มติที่ประชุมเป็นเอกฉันท์ว่าการแถลงของนายไชยามพวานขัดต่อมติของพรรคไม่มีการรับผิดขอโทษอย่างจริงใจ และยังสร้างความเสียหายซ้ำทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมต่อผู้เสียหาย จึงพิจารณาให้นายไชยามพวานพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ